ผมยังงงว่าไปทำตรงไหนฮะไม่เห็นมันมีอะไรเลยฮะ
เนี่ย เนี่ยค่ะตรงขมับตรงเนี้ยแล้วเนี้ยทำมาสามเดือนแล้วค่ะแผลเล็กไม่ต้องนอนพักฟื้นมันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆจะห้าสิบแล้วขนาดนี้เนี่ยโอเคมากค่ะด้วยวัยที่เพิ่มมากขึ้นด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นกับเราหรืออะไรหลายๆอย่างมันเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเนี่ยดูมีอายุมากขึ้น
แน่นอนว่าใบหน้าที่สวยงามไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความมั่นใจ แต่ในทางโหงวเฮ้งยังบ่งบอกถึงดวงชะตาและความสำเร็จอีกด้วย
แต่ที่อย่างพี่ออนมาเนี่ยเขาสวยอยู่แล้ว เขามีแต่เรื่องเดียวเรื่องโรยเราก็ทำให้เขารุ่งขึ้นมาใหม่
พอเราอายุมากขึ้นความหย่อนคล้อยมันมามันก็มาตามแรงโน้มถ่วงแล้วที่ทำในวัยที่ใกล้ห้าสิบเพราะคุณหมอแนะนำว่า การฟื้นตัวของผิวยังทำงานได้ดีอะถ้าเทียบกันกับห้าสิบ หกสิบเนี่ยสำหรับคนหกสิบคืออายุมากขึ้นเซลล์ภายในต่างๆเนี่ยอาจจะฟื้นตัวได้ช้ากว่าห้าสิบตอนที่ให้คำแนะนำก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อทำตอนนี้ก็ดีกว่านะมันจะได้กลับมาฟื้นตัวดีมากยิ่งขึ้นเพราะจริงๆคุณหมอบอกว่าทำ
อืม
facelock เนี่ยมันไม่ต้องพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลไม่ต้องนอนจริงคือทำเสร็จแล้วกลับบ้านเลยค่ะ
อืม
อ่ะแล้ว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 เวลาที่ฟื้นตัวใช้เวลานานไหมตอนนั้นฮะ
ที่นี่เนี่ยจะมีวิสัญญีแพทย์เนี่ยคอยให้ยาพอเราฟื้นมาเนี่ยค่ะก็ลงมาเดินมาถ่ายรูปแต่งหน้า
แล้วสวยสวยเลยเหรอฮะ
สวยเลยคืออาจจะหน้าตึงๆนิดเดียวอะไรอย่าง
อืม
ฮะฮะ
เงี้ยค่ะแล้วพอกลับบ้าน ไปนอนที่บ้านพอวันรุ่งขึ้นช่วงบ่ายๆก็มาล้างทำความสะอาดแผลก็คือทำกิจวัตรประจำวันคือหรือถ้าคุณโพกผ้าก็ไปเดิน ช้อปปิ้งพาลูกไปเที่ยวได้
ก็คือ face lock
ใช
คุณหม่อคะ face lock คืออะไรคะรบกวนช่วยเล่าให้เราทุกคนฟังสักนิดนึงค่ะ
คืออย่างนี้นะครับขอปูพื้นหน่อย คนที่เราต้องการจะดึงหน้า
ค่ะ
นะมันมีสามตัวตัวที่ดึงแบบไม่ไม่ไม่ได้ผ่าตัดเขาเรียกว่าร้อยไหมอันนี้ก็ร้อยไปแล้วก็อยู่ได้สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็เดี๋ยวจะไปร้อยใหม่อีกอันนี้ไม่ผ่าตัดนะ
ค่ะ
ข้ามอีกอันนึงเป็นผ่าตัดใหญ่เลยเขาเรียก facelift full facelift
ค่ะ
ก็คือ conventional method ดึงกันมาเป็นร้อยปีแล้ว ดึงกันแบบถลกหนังหัวไปจนถึงข้างหลังแล้วก็ลงไป
โอ้ฮะ
แต่ละชั้นแต่ละชั้นเราไปดึงกล้ามเนื้อไปดึงสมาร์ทไปดึง ไปจนถึงกระดูกไปถึงอะไรเลยอันนี้ อันนี้หนักเลยนะคนละขั้วเลยนะทีนี้เราก็มาคิดค้นใหม่เอ๊ะแล้วทำไมเราต้อง สองตัวนี้มันมันต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่งมันมี double loop suturing technique อันนี้เราก็เอามาทดลองทำจนนิ่งแล้วก็เลยทำให้การผ่าตัดมันง่ายแผลก็สั้นๆ
ผมยังงงว่าไปทำตรงไหนฮะไม่เห็นมันมีอะไรเลยฮะ
เนี่ย เนี่ยค่ะตรงขมับตรงเนี้ยแล้วเนี้ยทำมาสามเดือนแล้วค่ะแผลเล็กไม่ต้องนอนพักฟื้นมันเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาจริงๆจะห้าสิบแล้วขนาดนี้เนี่ยโอเคมากค่ะ
คุณพ่อเนี่ยนะคะเขาจะมีเนื้อตาเยอะแล้วพออายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะเหมือนกับว่าหนังตามันตกจนบางทีเนี่ย
ปิด
ขนตาค่ะ
ขนตาทิ่มตา
จะไปทิ่มลูกตาแล้วพอเราไปพบคุณหมอที่เป็นจักษุแพทย์เนี่ยคุณหมอก็จะบอกว่าทำอะไรไม่ได้เพราะว่ามันเกิดจากอนาโตมีของตาของเราตรงนี้สามารถใช้
ใช่
แก้ไข
เทคนิคนี้มาช่วยได้ไหมคะ
ได้เหมาะที่สุดละสำหรับ คนแก่แต่ว่ามันอาจจะต้องล็อกตรงนี้บ้างล็อกคิ้วหน่อยแล้วก็ล็อกตาคือคือเราแยกแยกแผลให้มันเล็กๆๆกระจายไป
วันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนก็คงจะรู้สึกเหมือนกันนะคะว่าพี่ออนขออนุญาตไม่เรียกพี่ออนแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณน้องออนมากๆเลยนะคะกลับมาเป็นน้องออนใหม่อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ